สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
มาค่ะมากินข้าวด้วยกันค่ะตอนเย็น วันนี้มีแกงส้ม
น่ากินมากเลย
แซ่บแซ่บ
แซ่บๆค่ะแกงส้มปลานิลค่ะ
ไข่เจียวเมนูที่ขาดไม่ได้
ไข่เจียว ขาดไม่ได้เลยค่ะ ไข่เจียว มาค่ะเดี๋ยวมากินข้าวด้วยกันค่ะ มา กินข้าวด้วยกัน
ยายยาย
เดี๋ยวก็เถิบมาที่เธอก็จะมันก็เถิบหาเรา
ยายมากินข้าว
ยาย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 นั่ง
อ่ะให้ยายดูได้ ยายด้วย อันนี้ยายให้กำลังใจนะคะนั่งให้กำลังใจ
ยายกินแล้ว
อันนี้จาน
ยายกินข้าวแล้วค่ะ
ก็ได้
ยายกินแล้วใช่ไหม
ให้กำลังใจ
ตักคนได้ เออ มันไม่
วันนั้นไม่ค่อยแซ่บเลยแกงให้มันแซ่บ
กินแล้วคล่องคอ
ๆมันเข้าไข่เจียวดีนะ
นี่แหละ
ค้างคืนยิ่งอร่อยป้า
ใช่ใช่
ยายไม่กินนะยาย
ยายกินอะไรแล้วป้าทำอะไรให้กินนะ
ค้างคืนยิ่งอร่อย
แกงส้มมากินไหมยาย
เผ็ด เป็นแผลในปากใช่ปะ
เป็นแผลในปากกินไม่ได้
กินน้ำปลายังแสบเลย
อืม
ทางคืนอุ่นอุ่นแล้วกินพวกนี้เนาะอร่อย
เมื่อวานยายกินอันนั้นนะ
อืม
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 ยายกินอันนั้นส้มอ่ะอร่อยไหม ไม่หรอก
อร่อยนะ
อย่างนะ
มันแซ่บอันนั้นจืดไปจุ
ขนาดไออร่อยก็แสดงว่า
ปลาแกกะไม่ถูกไงแกไม่กินเผ็ดไง
มันไม่กินเผ็ด
พี่เจ้าโทรมาค่อยหาเอกสารอยู่นะน่ะ
ฝัก ฝักละสีหน่อย
เนาะ
หาให้พี่กิตอ่ะ
เขาโทรมาหาเรา
ก็โทรไปหาสองรอบจะถามว่าผักยังดีอยู่ไหมจะซื้อผักไหม
อืม
ก็ซื้อมาตั้งนานแล้วเนาะ2 อาทิตย์ได้ปะ2 อาทิตย์แล้ว
เรานึกทุกวัน
2 อาทิตย์ได้ไหม พระเจ้าก็ไม่แกงกินอ่ะ
เมื่อวานป้าผัดฟักทองให้กินก็อร่อยนะ
มัน
โอ้ย
ทำไม ไม่เดี๋ยวจูเอาให้เอาอะไร
ทำไมมันถึงไม่ได้
บอกว่ากินไม่กินเลย
อะไร
คำเดียวมันก็ไม่กิน
ผัดฟักทอง
ฟักทอง แล้วแกงให้กินแกงเหม็น
แกงส้ม
จูเดินมาหยิบกระดาษมาด้วยเด้อ
อะไรนะ
กระดาษทิชชู่ กระดาษทิชชู่
ยกมา
เมนูเพิ่มเติมค่ะผัดฟักทอง
ดูเมนูเพิ่มเติม
ขนาดไม่ได้ใส่น้ำเยอะน้ำผักของเนี่ย พวกนี้ก็กินได้พระเจ้าก็
เสร็จค่ะ อยู่บ้านทั้งวัน
ยายกินได้ไม่เผ็ดเท่าไหร่แล้ว
พรุ่งนี้เราจะไปโน่นไอ้จุเขาจะมากี่โมงไม่รู้เราไปก่อน
แกงส้ม มันแค่นี้
ไปทำธุระกัน
ไปแล้วไปไหน
ไปธุระ
จะผัดอร่อยนะพี่ยามร้านนั้นหนูก็กินของแก
อืม
วันนี้ไม่ค่อยสักเท่าไหร่หรอก วันนั้นอร่อยกว่า
พูดถึงเรากินไข่บ่อยแล้วน่าจะเลี้ยงไก่พันไข่เนาะ
อืม ไม่ได้เลย
อืม
อืม
เป็นเสียงดัง
ได้คนเดียวเหรอ
ดิ่งพาไปแล้ว
อืมกินเข้าไป
ไม่ถ้าติ่งพาไปอะแป๊บเดียวเพราะว่าไปเอาก็
ก็ดีไม่ต้องเสียเงินค่ารถ
ไปเอาก็กลับจะได้ไม่ต้องรอนานไงไปแต่เช้า
อืม ใช่ ไม่ต้องเสียเงินค่ารถค่าแท็กซี่เจ้า
เปิด8:30นะ
จะได้ประหยัดไปหน่อยเพราะติ๋งก็ไปสายแล้วไม่เหรอ
ราคาไหนอ่ะ
เรแฟชั่นอะ
โอ้ป้านะไปนี่ของกรุงไทยเนี่ยไอ้ตลาดวงศกรเนี่ยมีทุกธนาคาร
เออใช่วงศกรตรงนี้ใกล้กว่า
วงศกรใกล้ๆนี่เอง
อืม
บอกแท็กซี่พาไปนู่น
ไปถึงนู่นแล้วอ่ะ
ไปไม่ต้องไม่ไกล ตลาดวงศกร
ก็ฝั่งแฟชั่นอะทางไปตลาดมีนอะทางนั้นอะ
พลาดแล้ว
วงศกรนี่มีครบหมดทุกธนาคาร
พลาดแล้ว
เออใช่ข้ามไอ้สะพานนั้นไปก็ถึงแล้วเหมือนที่พี่จบว่า
เออเห็นแล้ววันนั้นน่ะ
เออหนูก็ลืม
อร่อยอะค่ะ
ตรงนี้ป่าป้าเราไปธนาคารไหน
แซ่บมาก
โชกุนมันวันจันทร์เขาไปเรียนแล้วนะ น้องไอก็ไปเรียนใช่ไหมแต่ว่าโชกุน
ยายกินไม่ได้
แต่ไปวันเว้นวัน
ยายให้นั่ง
ไม่น่าวันเว้นวันเลย
ไอ้นั่งให้กำลังใจค่ะคุณยาย
วันเว้นวัน
ยายกินเผ็ดไม่ได้
คุณยายก็ไม่ค่อยจะดีปาก
แล้วก็มันจะมีกฎว่า
คอยจะเป็นแผลใช่ปะ
ถ้าเกิดอยากเรียนออนไลน์ต่อก็บอกครูก็ครูไม่ต้องไปแล้วแต่สะดวก
คุณยายก็ปากคอยจะเป็นแผลค่ะ
อืม
แกไม่ค่อยจะดี
เพราะบางคนก็แบบพ่อแม่กลัวอะไรก็
แต่ละจั่วไปก็ดีเหมือนกันเนาะ
ร้อนในบางทีแกร้อนในบ่อยอ่ะ แกไม่ค่อยจะดี
ไม่รู้เรื่องมาเป็นเดือนแล้วนะหนู
อืม
ร้อนในก็ทำให้ตัวร้อนเนาะ
อืม
ทำให้ตัวร้อนแกก็ไม่ค่อยจะสบายอะไรเงี้ย ตัวร้อน
คุณยายเขียวก็ไม่ค่อยอะเนาะ
ใช่ แกไม่ค่อยจะดี
จุก เมื่อคืนเขาบอกเขาจุก
ฮะ
เมื่อคืนนอนไม่ได้จุกจุกอก
อืม เมื่อคืนยายนอนไม่ได้ จุกอกใช่ไหมคุณยาย
จุกอก
อืม
คอ
อืม ค่ะ
ร้อนร้อนใน
อืมร้อนคอคุณยายร้อนคอ
ต้องกินน้ำเยอะๆอะร้อนในอะ
การเงินอยู่ข้างล่าง
มากินแล้วปลาเดี๋ยวติดคอ ไปไม่กิน
วันนั้นมันก็ซื้อปลานั้นมา
ฮะ
ปลาส้มทอด มันบั่งแค่ไม่กี่ทีโอ้โห
ไม่ แบบนี้ต้อง
ก้างเต็ม
หนู หนูวันนั้นน่ะก้างติดคอ
ต้มปลาเค็มอ่ะปลาช่อนเค็มอ่ะ
อย่าไปซื้อมาเลยปลาส้ม
เอาไปทางโน้นเจ้าไม่กินก็ไปทางโน้น
ก้างมันเยอะ
ไม่เอาเราไม่เอา
อืมเอาไปให้ฝั่งโน้น
วันนั้น กลืนกลืนกลืนข้าวเป็นสิบสิบคำก็ไม่หายอ่ะก้างติดคอหนูไงวันนั้นอ่ะ
บางทีไม่ไปหาหมอเถอะ
พอพวกนี้ก็ใช้ปลาตะเพียนนะ
อืม
ใช้ปลาตะเพียน
กินก่อนนะเดี๋ยวค่อยกิน
ปลาตะเพียนก้างมันเยอะ
มันต้องก้างแบบฝอยๆอะเนาะ
ใช่
น้ำเข้าเยอะนะ
อืม
เออ
อร่อยไหมเพื่อนเอานิดเดียว บอกว่าจะกินนิดเดียวป้าเติมข้าวอีกเป็นไงอร่อยเจ้า
ไม่ได้
กินได้กินเลย ไม่ต้องไปอดปาก
แต่กินน้ำน้ำมันหนูสังเกตถ้าเป็นน้ำน้ำป้าจะกินเยอะๆ
เพราะว่า
อืม
กินได้เยอะกว่าอะไรแห้งๆอ่ะ
เพราะว่าร่างกายเรามันนั่นแล้วจะเป็นหัวอด
ข้าวหมดหม้อ ข้าวหมดหม้อค่ะ
จะไปอยู่อะไรมันไม่ไหว
อร่อยกัน
อร่อยจริงๆอร่อยมากมาก
อืม
ให้ข้าว
อืม
เอา
ไปเอาข้าวลูก
เอาให้หมดเลย
อิ่มแล้ว
ให้จบ ไอ้จุ
ไม่เอาหนู
ข้าวมีนะชุมีหม้อนะ
พอจ้ะ
เหลือเยอะ
ไม่มีใครเอาดอกเราไม่เอาเลยเด้อเอาให้
เยอะ
ของน้อยค่าแม่เลยนะ
หมดเลย ของเขาน้อยข้างแม่
ที่ได้กลัวข้าวไม่พอ ข้าวเหลือเพียบ
แกะปลากิน
ได้ถ่ายปกปะ
มันมีติ่งหยุดไหมเหรอ
ฮะ
วันนี้หยุด
ได้ถ่ายปกมัน
ไม่ถ่ายไปลูก
ป้าจะไม่เอาปลาเหรอ
ไม่ถ่ายแล้ว
ยัง
ไม่เอาตัวติดคอ
วันนี้คุณสอบ
โอ้อันนี้มันเป็นหาง
วันนี้คุณสอบเสร็จจะกินหมูกระทะขอแม่ไป
หนูเห็น
ลงเหรอ
พี่ไม่พี่ด้วยพี่ปาล์มแม่ที่อยู่ขอนแก่นลงว่าไปกินหมูกระทะกัน
อิ่มแล้วคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนนะคะได้เจอคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
คุณยายบ๊ายบายนะคุณยาย
บ๊ายบายสิ
คุณยายบ๊ายบายหน่อย
บ๊ายบายนู่น
คุณยายบ๊ายบายก่อน บ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะขอบคุณค่ะ
โอ้ จะทาปาก